ทุกคนนะครับวันนี้ครูก็จะพามาทำ ตัวอย่างในการคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างที่2แล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับวัตถุชนิดหนึ่งกำลังเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิก อย่างง่ายนะด้วยการกระจัด10 เซน ความถี่ เชิงมุมนะครับ4 เรเดียนต่อวินาทีนะครับกอไก่จงหาอัตรานะครับมีคำว่าอัตราทั้งนั้นนะครับอัตราเร็วสูงสุด อัตราเร่งสูงสุด อัตราเร็วขณะ ที่มีการกระจัด6 เซนติเมตรอัตราเร่ง ขณะที่มีการกระจัด3 เซนติเมตร โอเคนะครับโจทย์บอกอะไรบ้างนะครับดูนะครับ วิธีทำนะครับวิธีทำ นะ จากโจทย์ ครับจากโจทย์บอกอะไรครับ ตัวนี้ การกระจัดสูงสุดบอกอะไรนี่การกระจัดสูงสุด บอกอะไรครับเรียน การกระจัดสูงสุดบอกแอมพลิจูดไงครับเรียนแอมพลิจูดตัว A เท่ากับ10 เซนติเมตร ใครจะแปลงเป็นหน่วยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะแปลงเป็นหน่วยเมตรไหมก็แล้วแต่นะครับ ไม่เป็นไร ต่อไปอะไรอีกครับนักเรียน ตัวนี้ความถี่เชิงมุม ใช้ตัวแปรอะไรลูก ความถี่เชิงมุม ความถี่เชิงมุมใช้ตัวแปรอะไรครับ โอเคโอเมก้าโอเมก้า กับ4 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ ในหนังสือบางเล่มใช้ต่อวินาทีก็ได้นะครับ หรือ-1อย่างนี้นะครับ-1โจทย์บอกแค่นี้แต่ทำไมถามเยอะจัง นะครับ แต่ทำไม ถามเยอะจัง มาดู สไลด์ต่อไปนะครับ เรามาหากอไก่กันเถอะ กอไก่ครับ กอไก่หาอัตราเร็วสูงสุด หาจากไหนเอ่ย อัตราเร็วสูงสุดคือ VO เท่ากับเท่าไหร่ คุ้นๆไหมครับว่าครูเคยบอกว่าในหนังสือบางเล่มนะอัตราเร็วสูงสุดเนี่ย บางคนเขาก็ใช้ตัวแปรอะไรครับ Vmax เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดนะครับ อย่าไปยึดติดกับตัวแปร ให้ดูที่นิยามเอา ตัวแปรนักเรียนจะใช้ตัวแปรอื่นก็ได้ ครูไม่ว่านะครับ แล้วหาจากไหน หาจาก จำได้ไหมครับ V 0เท่ากับ โอเมก้า A โอเมก้าได้ยัง โอเมก้า โอเมก้า ได้ยังครับลูก โอเมก้าคือตัวนี้ใช่ไหม โอเคไหมครับ A ล่ะ A amplitude ก็คือตัวนี้การกระจัดสูงสุด โอเคไหมครับ เห็นไหมครับว่า ปั๊บตัวนี้ วับตัวนี้ แทนค่าแทนค่าลงไป แทนค่า สีนี้มองเห็นไหมครับ คอมเมนต์ได้นะครับ แทนค่า ครูกำลังทดสอบสีอยู่ V 0เท่ากับโอเมก้าเท่าไหร่ครับ 4 การกระจัด เอาหน่วยเป็นเซนก็ได้นะครับ 10 นะครับ ก็หาเองนะครับ ครูไม่ได้สอนคณิตศาสตร์นะครับ ครูสอนฟิสิกส์ หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยนี้ เซนติเมตรก็เป็น เซนติเมตรต่อวินาที ตอบแล้วครับ ตอบแล้ว โอเคไหมครับ ฟิสิกส์จบแล้วนะครับ แต่คณิตศาสตร์นักเรียนหาเองนะครับ กอไก่ผ่านไปแล้วนะครับ เร็วไปไหม ไม่เร็วนะครับ โอเค ต่อมา ขอไข่อัตราเร่งสูงสุดหาเลยครับ หา A 0เท่ากับเท่าไหร่ หรือในหนังสือบางเล่มก็คือ A อะไรครับ A maximum เท่ากับเท่าไหร่ อย่ายึดติดกับตัวแปร หาจากไสระบาด เปิดไปดูตำรา นะครับหาจาก A 0เท่ากับ โอเมก้ากำลังสอง A เป็นอัตราเร็วเราจึงไม่ตอบทิศทาง และไม่ได้ใส่เครื่องหมายไม่ได้สนใจเครื่องหมายเลยแต่ถ้าเป็นความเมื่อไหร่เราจะสนใจเครื่องหมายแล้ว นะในหนังสือบางเล่มบอกว่าครูครับครูครับเนื่องจากว่าเป็น ปริมาณ สเกลา เอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้บางคนก็บอกว่าในหนังสือบางเล่มก็เขียนว่าอย่างนี้ครับ A โอเมก้ากำลังสอง ก็ได้ไม่ว่ากัน นะครับผลคูณตัวไหนก็ได้โอเคไหม แล้ว A คือเท่าไหร่ นี่ A แอมพลิจูดหรือการกระจัดสูงสุดชวบชวบตัวนี้ โอเคไหมครับ แล้วโอเมก้าล่ะ โอเมก้าตัวนี้ครับนี่ตัวโอเม แวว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 นี่ โอเคไหมครับ อ่ะแทนค่าดู แทนค่าลงไป แทนค่า แทนค่านะก็จะเป็น A 0เท่ากับ โอเมก้าเท่าไหร่4กำลัง2คูณ เราไม่ต้องเขียนเครื่องหมายคูณก็ได้ นะครับหรือใครถนัดเขียนคูณก็ไม่ว่าการกระจัดเท่าไหร่ครับ10 10โอเค บางคนใส่ทั้งเครื่องหมายแล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณนั้นเชยนะครับไม่เอา นะบางคนเขียนแบบนี้นะครับ บางคน เขียนแบบ4กำลัง2คูณ10อย่างนี้ครับโอ้ยเปลืองพื้นที่เปลืองทรัพยากรนะครับ <laughs> ใส่ทั้งวงเล็บใส่ทั้งเครื่องหมายนะครับ <laughs> โอเคครับอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับมาดูว่านักเรียนทำยังไงครับทีนี้ มาต่อตรงนี้ A 0เท่ากับ4 4 2เป็น4 2เป็น ตัวนี้ครับ4 2เป็น16มาจากแสแบบนี้ ความหมายไปว่าอะไรครับเอา4คูณกัน2ครั้ง4คูณ4เด้อนี่เด้อนี่เด้อ4คูณ4ได้16คูณกับ10นะ คูณกับ10คูณเองหาเอง นะครับหาเอง โอเคไหมครับ หน่วยเป็นอะไรครับ ความเร่งความยาวมีหน่วยเป็น เซนติเมตร ต่อวินาทีกำลังสองตอบ เดี๋ยวไปเฉลยมานะครับ ไปทำมา โอเคไหมครับ ครูสอนฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์จบแค่นี้นะจริงๆนี่ ฟิสิกส์จบแค่นี้ ที่เหลือเป็นคณิตศาสตร์ ลองทำมานะครับ โอเค ต่อไป คอควาย จงหาอัตราเร็วขณะมีการกระจัด6เซนติเมตรมาจากไสนอบัดนี้เนาะ หาอัตราเร็วนะครับ v เท่ากับเท่าไหร่ไม่มี vo v 0แล้วเป็น v เฉยๆ โอเคไหมครับเป็น v เฉยๆหาจากไหน อัตรานะครับไม่ใช่ความนะนี่อัตรา ตอบเฉพาะตัวเลขทิศทาง โอ้ อยาก ถ้าถามความเมื่อไหร่ ความเร็วขณะเมื่อไหร่นี่อธิบายเป็น3วัน4วันเลย <laughs> โอเค สงสัย ฝนตกครับอัดคลิป อัตราหาจากไหน หาจาก v เท่ากับ ไม่สนใจเครื่องหมายนะครับเพราะว่าอัตรา รากที่2ของ โอ้ยครูครับ a กำลังสองลบ x กำลังสอง มาจากไสบัตร มาดูแทนค่าตัวแปรอะไรที่รู้แล้ว โอเมก้ารู้ยัง นี่โอเมก้าแป๊ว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 มานี่ โอเค A คืออะไร A คือความ การกระจัดสูงสุดก็คือตัวนี้แป๊ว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 นี่ โอเค ต่อไป x การกระจัดก็คือตัวนี้ลูก x เอาสีใหม่บ้างครูกำลังทดสอบสีนะนักเรียน ไม่ชอบสีไหนก็บอกนะครับทีนี้ครูจะลองสีเขียวดู นี่ x โอ้เสียบตาเลย แทนค่าเลยไปเลย แทนค่า แทนค่านะแทนค่า ยาวสักหน่อยยาวสักหน่อยฟึบฟึบฟึบ โอเค แทนค่าแล้วนักเรียนก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็ b มีเท่ากับ โอเมก้าเท่าไหร่ครับ4 10โอเค A เท่าไหร่10กำลังสอง ลบ ลบลบลบ6เป็นแบบละ กำลังสองไม่ได้เป็นหรอก นะครับ กำลังสองความหมายแปลว่าอะไรครับให้ทำในเครื่องหมายให้เสร็จเครื่องหมายรากที่2ให้เสร็จแล้วค่อยถอดรากออกมาถอดรากออกมาแล้วค่อยมาคูณ โอ เคไหมครับ เท่ากับ4ติดไปก่อนติดไปก่อนเดี๋ยวค่อยลากนะครับเดี๋ยวมันจะไปพอ10กำลังสองเป็น100ลบ6 2เป็น36เลยนี่เด้อ36นี่ค่อยลากอย่างนี้มันจึงจะพอไม่ใช่ลากก่อนแล้วต่อไป โอเค ทำในรากให้เสร็จก่อน เอานิ้วขึ้นมา100นิ้ว เอามายืมเพื่อน แล้ว ลบกันออก ข้างในเหลือเท่าไหร่ครับข้างใน เหลือเท่าไหร่ลูก136คิดในใจนะคิดในใจปุ๊บปุ๊บ4กับ64อ่ะโอ้ถูกเว้ย ได้ โอเคนะ ตอนนั้นเป็น4 3ถอดออก64ถามว่า ตัวเลข2ตัวตัวใดที่คูณกันแล้วได้64 2คูณ2ก็ได้4 3คูณ3ก็ได้9 4คูณ4ก็ได้16อะไรคูณกันได้64 2ตัว คิดมาคิดมาคิดมา ตอบเท่าไหร่ครับ4คูณ หาเองนะครับหาเองถอดออกมานะ หาเอง โอเคนะก็จะได้ตอบเป็น ตอนนี้เราไม่ได้แปลงหน่วยเป็นเมตรเลยนะครับ เราเป็นเซนติเมตร ต่อวินาทีตอบ บลาบลาบลานะครับอันนี้คือคณิตศาสตร์หาไม่ได้ไปถามครู คณิตศาสตร์นะครูสอนฟิสิกส์ งองู โจทย์เดิมนั่นแหละอัตราเร่งวาซานอัตราเร่งวาซานอัตราเร่ง A แน่นอนอัตราเร่งนี่ A ไม่มีศูนย์ไม่มีคำว่าความเร่งไม่มีคำว่าอัตราเร่งสูงสุดอะไรอย่างนี้ เป็นเท่ากับเท่าไหร่ โอเค อัตราเร่งเท่ากับเท่าไหร่ หาได้จากไหนครับ อัตราเร่ง จำได้ไหมครับหาจาก A เท่ากับ โอเมก้ากำลังสอง x ในหนังสือบางเล่มเขียน x โอเมก้ากำลังสอง โอเคนะครับอย่าว่ากันแทนค่าเลย โอเมก้านี่คือโอเมก้า x การกระจัดโจทย์บอกครับนี่ x ปั๊ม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 นี่ครับแทนค่าเข้าไป แทนค่า A เท่ากับโอเมก้า4กำลังสอง คูณใช้วงเล็บเอา x หน่วยเป็นเซนหน่วยเป็นเซน คูณกับ3โอเค <laughs> A โอ้ย A เท่ากับ4 2เป็น16คูณกับ3หาเอง หน่วยก็เป็นหน่วยเท่าไหร่ครับ หน่วยเป็น เซนติเมตรนะครับมิติความยาว เป็นเซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสอง โอเคไหมครับ โจทย์แค่นี้ก็เป็นอย่างนี้แหละโอเค คัดครับ